โอ้ ดูแล้วคลึกแต่ไม่กล้าออกท่าเพราะว่าของจริงเขานั่งอยู่ข้างๆแล้วนะคะเข้าสู่ช่วง Talk in Trend กับ Niya Talk ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนในช่วงนี้นะคะทั้งในส่วนของ แปดสิบแปด Land House Hillside ภูเก็ตติดต่อ ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง แปด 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 และโกปีชามนะคะสำหรับกาแฟผสมชาซีลอน ทรี in วัน ชงสำเร็จเลยแล้วก็แคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนี่เห็นไหมคะกอดแน่นเลยไม่ไปไหนเลยนะคะ กะว่าจะฮุบไว้เอง <laughs> สำหรับใครที่อยากจะได้นะคะตัวแมสคอตการแข่งขันปันจักสีลัตชิงแชมป์โลกนะคะซึ่งคุณผู้ชมจะร่วมสนุกได้ทางโฟนอินโทรศัพท์เข้ามาร่วมกับรายการนะคะในช่วงท้ายๆอ่ะเตรียมกดไว้ก่อนที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง ท่านเท่านั้นที่จะได้นะคะเป็นตุ๊กตาแมสคอตน่ารักน่ารักของที่ระลึกจากการแข่งขันปันจักสีลัตชิงแชมป์โลกครั้งที่ สิบหก และผู้ที่จะมานั่งคุยทำให้เรารู้จักกีฬาชนิดนี้กันเพิ่มมากขึ้นนะคะกับแขกรับเชิญในรายการ สาม ท่านด้วยกันวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะท่านผอ.วิรัตภาทีค่ะท่านผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนะคะท่านที่สองค่ะคุณนักรบทองแดงรองเลขาธิการสมาคมปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยนะคะและท่านสุดท้ายค่ะคุณพิทยารัตนพันธ์นะคะนายทะเบียนสมาคมปันจักสีลัตแห่งประเทศไทยทั้งสามท่านนั่งอยู่ข้างๆนิตยาแล้วสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่รายการ Niya Talk นะคะนี่แอบฮุบไว้ก่อนเลย <laughs> ส่วนคุณผู้ชมที่ มีคำถามนะคะแต่ว่ายังไม่อยากออกไมค์มีคำถามข้อคิดเห็นใดๆโทรศัพท์มาร่วมกับทางรายการได้ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด นั่นเองนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด อันนั้นหลังไมค์นะส่วนการร่วมสนุกต้องหน้าไมค์เท่านั้นเดี๋ยวช่วงส่งคำถามนะคะช่วงตั้งคำถามเนี่ยจะให้ได้ร่วมสนุกกันขออนุญาตทำความรู้จักกีฬาชนิดนี้ก่อนจะไปติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวของการแข่งขันนะคะปันจักสีลัตโลกนะกีฬาปันจักสีลัตเนี่ยคนบอกได้เลยว่าคนภูเก็ตอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยรู้จักมากสักเท่าไหร่นะคะไม่มากเท่าไหร่จริงๆแล้วกีฬาชนิดนี้ถ้าให้ความให้นิยามจริงๆนะคะมันคืออะไรคะแล้วมันแพร่หลายแค่ไหนยังไงเล่นกันที่ไหน
ครับ กีฬาปัญจักสีลัตจริงๆแล้วนะครับก็คือ คือมรดกวัฒนธรรมกีฬาของชนชาวมาลายูนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีความละไม้คล้ายคลึงกับศิลปพื้นบ้านของจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินโดนีเซีย ใช้คำว่าปัญจัก ปัญจักปัญจักหมายถึงการป้องกันตัวครับ
ค่ะ
ส่วนของมาเลเซียเนี่ยเขาใช้ว่าศีลัต
ค่ะ
ก็ก็หมายถึงการป้องกันตัวเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
มันมันเริ่มต้นมีการประชุม สหพันธ์ปัญจักสีลัตนานาชาติที่อินโดนีเซียครั้งแรกเลยเพื่อตั้งกีฬาชนิดนี้ก็
ค่ะ
ก็มีการถกเถียงกันหาชื่อนะครับว่าจะใช้ชื่ออะไร
ค่ะ แต่มันเรียกยากนะ
ครับมันมันมันคล้ายกับตะกร้อครับเซปักตะกร้อเซปักนี่คือคือมาเลตะกร้อคือไทยก็มารวมกันแล้วมามารวบกติกาปัญจักสีลัตก็เหมือนกันครับ
ค่ะ เซปักอ๋อ ค่ะ
อินโดนีเซียกับมาเลเซีย
คือตอนแรกๆพอเราได้ยินเราจะเราจะมักจะคิดว่าเป็นปันจักแต่ไม่ใช่นะคะปันจัก
ครับ ไม่ใช่ครับ ครับ พี อี เอ็น จริงๆมันมันปืนจัก เป็นจักแต่ว่ามันมันเป็นภาษามาลายูพอเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วคนที่แปลคนแรกที่เข้ามาเมืองไทยครับใช้ว่าปัญจักมันก็เลยเป็นที่มานะครับ
ปืนจัก ค่ะ อืมปันจักสีลัต
ครับ ความหมายคือศิลปะการป้องกันตัวครับ
ค่ะ มันจะต่างจากศิลปะการป้องกันตัวชนิดอื่นๆยังไงคะมันเป็นยังไง
ชนิดอื่นเนี่ยจะมุ่งในเรื่องของการทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับแต่ปัญจักสีลัตเนี่ยเป็นกีฬาที่เน้นในเรื่องของการป้องกันตัวเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
นักกีฬาที่ป้องกันตัวได้ดีส่วนมากจะเป็นผู้ชนะครับเพราะว่ามีคะแนนจากการป้องกันตัวให้ด้วยครับ
อ๋อคือเน้นการป้องกันตัวไม่ใช่การทำร้ายฝั่งตรงข้าม
ครับก็ก็ทำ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 ร้ายคู่ต่อสู้ด้วยแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย เด็กที่ฝึกจะต้องมีมีความสามารถพิเศษทางด้านการป้องกันตัวที่หลากหลายด้วยครับ
ค่ะ
จะต่างจากกีฬาอื่นถ้ากีฬาอื่นเนี่ยจะลักษณะคือลมรันฟันตูคือ
ค่ะ
คือลุยกันอย่างเดียวแต่ปัญจศีลัตจะเน้นการถอยตั้งรับแล้วก็ป้องกันแล้วค่อยทำคู่ต่อสู้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือเอาโดยทั่วไปก่อนนะคะโดยทั่วไปเวลาเขาเล่นเขาเล่นกันยังไงคะอ่าที่ที่ไม่ใช่การแข่งขันที่เขาบอกว่าเป็น
อ๋อศิลปพื้นบ้าน
กีฬาชนิดหนึ่งค่ะ
ศิลปพื้นบ้านจริงๆแล้วนะครับก็คือเขาเรียกว่าศิลดีกานะครับอของของ
ค่ะ
ภูเก็ตนี่ก็มันมีมวยเขาเรียกเป็นมวยมวยศิละเหมือนกันนะครับมวยกายงเป็นมีชื่อนะครับมีชื่ออยู่ในในทำเนียบการต่อสู้
ค่ะ ค่ะ
ระดับหนึ่งของเมืองไทยเลยมวยกายงของคือจริงๆแล้วคือศิละพื้นบ้านตอนที่แถลงข่าวนะครับก็เอามวยกายงนี่มาแสดงด้วยนะครับตอนนั้นท่านผอ.ก็ก็อยู่ร่วมด้วยก็ได้ชมอยู่นะครับทีนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ก็อยู่ด้วย มันต่างกันไหมคะกับกับที่ใช้ในการแข่งขันทั่วไปหรือยังไง
อืม จริงๆแล้วมันเป็น ถ้าถ้าศิลปพื้นบ้านเนี่ยจะเน้นเรื่องของการแสดงในงานใหญ่ๆงานพิธีการ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการป้องกันตัวการโชว์มากกว่าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาสามารถเอาไปใช้ในการต่อสู้ได้จริงใช้ในการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของกีฬาเนี่ยเป็นการลักษณะของการการพัฒนาการบูรณาการประยุกต์จากศิลปะพื้นบ้าน
ค่ะ
มาเป็นกีฬาสากลเหมือนกับมวยไทยโบราณเมื่อก่อนนะครับ
ค่ะ
มวยไทยชายาอะไรแบบนี้แล้วก็ปรับมาเป็นกีฬาสากลมีใส่นวมขึ้นเวทีใช่ครับ
ค่ะ คือเป็นสากลมากขึ้น ค่ะ
ก็มีการแข่งขันไปถึงระดับนานาชาติชิงแชมป์โลกกีฬาสี่เกมแล้วก็ในสี่ปีข้างหน้ากีฬาเอเชียนเกมนะครับก็ก็น่าจะมีถึงด้วยครับ
คือทั้งคุณนักรบและคุณพิทยาจากสมาคมปันจักสีลัตแห่งประเทศไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ปัจจุบันนี้กีฬาชนิดนี้คนไทยเล่นเยอะไหมคะ
ก็ต้องต้องให้นายทะเบียนครับนายทะเบียนครับนายทะเบียนสมาคมครับ
อืมเยาวชนหรือไงอ่านายทะเบียนจะรู้ที่สุดว่ามีจำนวนเท่าไหร่ยังไง
ครับ
ปัจจุบันนี้คนสนใจหรือว่ารู้จักกีฬาชนิดนี้มากน้อยแค่ไหนคะโดยเฉพาะอาคนภูเก็ตอย่างเงี้ยอืม
ครับในในฐานะนายทะเบียนนะครับผมผมคุยในภาพรวมก่อนว่าขณะนี้ในประเทศไทยนะครับมีชมรมทั้งหมด
ค่ะ
หกสิบเจ็ด ประเทศเอาหกสิบเจ็ด ชมรม ซึ่งแยกแยกทั่วอยู่ในทั่ว
ค่ะ
ประเทศนะครับแต่กิจกรรมที่สมาคมได้ดำเนินการนะฮะโดยท่านภานุอุทัยรัตน์นายกสมาคมนะฮะท่านก็ได้ตั้งสมาคมย่อยอยู่ในส่วนของภาคอีสานก็ที่ชัยภูมิในส่วนของภาคเหนือก็ที่สุโขทัยในส่วนของภาคกลางก็ที่
ค่ะ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครในส่วนของภาคใต้ก็มีที่จังหวัดภูเก็ตจังหวัดตรังและก็จังหวัด
ยะลา
ยะลานะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยครับเรามีสมาชิกอยู่ใน
ค่ะ
ชมรมนะประมาณตอนนี้นะฮะ ห้าพัน กว่าคนนะครับที่ครับในในทั่วประเทศนะครับซึ่งกิจกรรมที่เราเล่นนะครับและทุกภาคส่วนนะครับตอนนี้ฮะเขาหันเข้ามาในในส่วนของปัจจัยรัฐ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาสนับสนุนนะครับเรามีในส่วนของกีฬา เข้าไปในกีฬาของโรงเรียนนักนักเรียนนักศึกษา
ค่ะเอาเข้าไปให้โรงเรียนได้เรียนด้วย
นะ กีฬา ครับกีฬาโรงเรียนนักศึกษากีฬามหาลัยนะครับกำลังจะเข้ามานะครับและก็เราในส่วนของกีฬาเยาวชนยุวชนเยาวชนนะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมตลอดนะครับผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
กีฬาของปัจจุบันเนี่ยฮะน่า แนวโน้มนะฮะแนวโน้มในโอกาสข้างหน้าน่าจะ
ค่ะ
อนาคตนะครับน่าจะ ลักษณะเดียวกับวอลเลย์บอลนะครับ
คืออะอย่างนี้ตัวตัวนกเองนะคะตัวนกเองเนี่ยคือไม่ค่อยรู้จักกีฬาชนิดนี้เท่าไหร่ตอนแรกที่บอกว่าจะมีการแข่งขันที่นี่โทรหาท่านผอก่อนเลยว่าแบบเออทำยังไงดีคะอยากจะรู้ว่ากีฬาชนิดนี้มันเล่นกันยังไงเชียร์ยังไงชมยังไงแต่ว่าจริงๆเราคุ้นชื่อนี้เริ่มมาคุ้นตอนที่เราไปคว้าเหรียญ
ครับผม ซีเกม
จากซีเกมเราก็รู้สึกว่าเราเราคุ้นเคยกับกีฬาชนิดนี้มากขึ้นมากขึ้นคิดว่าวางว่าเราเราจะจะมีนักกีฬาหรือว่ามีผลงานทางด้านนี้เพิ่มมากขึ้นขนาดไหนคะ
ซีเกม ตอนนี้ในส่วนของสมาคมนะฮะได้เก็บตัว ตั้งแต่ยุวชนเยาวชนนะฮะตอนนี้อยู่ในที่ยะลาประมาณห้าสิบคนนะแต่ละรุ่นรุ่นละสามคนนะครับในก็รุ่นละสามคนสิบเอ็ดรุ่นนะครับสามสิบสามคนแล้วก็มีตัวสำรองนะครับในส่วนของที่ผ่านมานะฮะในประเทศไทยก็มีแชมป์โลกนะฮะชื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นนักมวยคือปานเพชร
ของไทยเราค่ะ
ครับปานเพชรเกียรติเจริญชัยนะเป็นเป็นแชมป์โลกนะครับในส่วนของโค้ชก็ตอนนี้หันมาเป็นโค้ชคืออับดุลเลาะห์นะครับก็ก็เป็นแชมป์โลกนะที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะท่านผอคะของเขาเนี่ยทั่วประเทศเยอะของภูเก็ตเราเนี่ยมีเยอะไหมคะ
ครับ เอ่อเป็นอย่างนี้ครับ
มีมีเด็กเล่นไหมอืม
เอ่อล่าสุดจากการที่เราเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากีฬาแห่งชาติที่นครราชสีมา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอ่อนักกีฬาปัญจศีลัตของจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยไปคว้ามาได้หนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะครับเอ่อขณะนี้เนี่ยจังหวัดภูเก็ตเรามีมีชมรมปัญจศีลัตเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็มันอยู่สังกัดสมาคมกีฬาจังหวัดนะครับมีนักกีฬาอยู่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบคนนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขณะนี้มีอยู่
ของเราก็ฝีมือก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับในในอดีตภูเก็ตเคยมีนักกีฬาทีมชาติด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับทีมชาติเคยได้เหรียญมานะครับรุ่นใหญ่ครับ
อันนั้นรุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่ ครับ
คนที่เล่นกีฬาชนิดนี้จำเป็นต้องต้องแบบว่าต้องมีคุณสมบัติยังไงพิเศษไหมคะหรือว่าต้องเป็นต้องมีเชื้อสายมุสลิมหรืออะไรยังไงหรือเปล่าจริง
ก็คือ โดยโดยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยกีฬาสากลถ้าได้รับการฝึกอย่างถูกต้องนะครับมีทักษะที่ดีเนี่ยก็สามารถจะจะเล่นกันได้ทั่วโลก
ๆค่ะ
กีฬานี้ก็เช่นกันนะครับเป็นกีฬาที่เป็นมาตรฐานสากลคล้ายกับเทควันโด
ค่ะ
เห็นได้จากกีฬา แห่งชาติที่ผ่านมามีนักกีฬาจากทั่วประเทศมาเข้าร่วมแข่งขันสองร้อยกว่าเกือบสามร้อยคน
ค่ะ
ก็ก็แสดงว่ามีการแพร่หลายมากยิ่งขึ้นนะครับท่าน
เด็กๆเล่นได้ไหมคะ
ได้ครับตอนนี้มีมีการแข่งขันตั้งแต่รุ่นก่อนยุวชน สิบถึงสิบสอง
ค่ะ
ขวบ
ค่ะ
และ สิบสองถึงสิบสี่ ขวบ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด และ สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า นะครับกีฬาชิงแชมป์จากจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยะลาจัดเนี่ยมีนักกีฬาห้าร้อยกว่าคนเด็กเล็กๆน่ารักครับและเขาเล่นเขาเขาเล่นไม่เจ็บเพราะมีทักษะการเคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
เอาการเคลื่อนไหวศิลปพื้นบ้านมาใช้มาประยุกต์แล้วก็เอาการต่อสู้ไปใช้เมื่อกี้ที่ที่ถามว่า คนมีคุณสมบัติอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันประเทศที่ได้ได้เหรียญทองหรือเป็นเจ้าโลก ไม่ใช่อินโดนีเซียหรือมาเลเซียแต่กลับเป็นประเทศเวียดนามครับ
อื ม ค่ะ
เวียดนามก็มีชมรม สองพัน กว่าชมรม แล้วเขาเอานักกีฬามาจากเทควันโดมามามาถ่ายโยงมาเป็นกีฬาปัญจศีลัต
ค่ะ
รูปร่างของนักกีฬาชนิดนี้เนี่ยควรจะมีรูปร่างที่ที่น้ำหนักน้อยสูงยาวจะได้เปรียบ
อืม น้ำหนักน้อยสูงนี่เนี่ยต้องไปลดความอ้วนก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ถึงจะไปเล่นกีฬาชนิดนี้ได้
แต่แต่ขณะเดียวกันนักกีฬาที่มีรูปร่าง สันทัดก็สามารถได้เพราะจะมี
ค่ะ
มันจะได้เปรียบในเรื่องของการทรงตัว
อืม
เพราะการล้มจะเสียสามแต้ม
ค่ะ
ผมผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องการการต่อสู้
กกติกาการเล่นอ่ะ
ถ้าใช้มือนะครับต่อยเข้าเป้าเป้าก็คือ
ค่ะ ช่วง
ใส่เกราะบริเวณลำตัวรอบลำตัวนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าใช้มือเนี่ยได้หนึ่งคะแนน
อืม
ถ้าใช้เท้าเตะเข้าเป้าได้สองคะแนน
ได้มากกว่าคะ
ครับเพราะเท้านี่จะยากกว่า
อย่างนี้คนขายาวได้เปรียบหรือเปล่าคะ
ใช้ ใช่ครับใช้เตะใช้ถีบเข่าเนี่ยได้สองคะแนนถ้าทำให้คู่ต่อสู้ล้มได้สามคะแนน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนจะเป็นผมผมพูดบ่อยว่าเป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ
กรรมการจะใช้ความรู้สึกในการตัดสินไม่ได้ครับ
ค่ะ
ต้องถ้าเราเห็นว่าล้มก็ต้องให้สามแต้ม
ค่ะ
เตะเข้าก็สองแต้มเพราะฉะนั้นจึงนักกีฬาชนิดเนี่ย
อ๋อ
เมื่อเขามามาเป็นนักกีฬาเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาได้รับความยุติธรรมจากการการแข่งขัน
คือคือแค่มองเห็นก็รู้แล้วว่าว่าจะต้องได้คะแนนยังไงใช่ไหมคะ
จากผู้ตัดสิน ใช่ครับใช่คือคน คนดูทั่วไปถ้าถ้าเขารับทราบ กติกาข้อนี้ก็ดูเป็นเลย ดูง่ายเลยครับ
ค่ะ
ดูง่ายเลย
มีคำถามจากทางบ้านเข้ามาแล้วซึ่งคุณผู้ชมนะคะ สามารถถามมาหลังไมค์ได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด นะคะ ฝากคำถาม มีถามว่ามาสคอตนี่คือตัวอะไร มีชื่อเรียกหรือเปล่า <laughs> ตัวนี้คือตัวอะไรคะ
มังกรมังกร
เป็นเหมือนมังกรนะคะ
เอ่อ ตัวนี้เหมือนเหมือนกับว่าให้เกียรติจังหวัดภูเก็ตเรานะครับทางสมาคมปัญจศีลัตแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้ทำมัสคอตขึ้นมา ก็ใช้เทียบเคียงเหมือนกับมังกรไฮเหล็กนะครับเป็นเป็นตัวสัญลักษณ์ของของเกมนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะเนาะเพื่อเพื่อให้เกียรติสถานที่จัดนะคะ เข้าชมการแข่งขันได้ที่ไหนชมฟรีหรือเปล่า
อืมผมเรียนอย่างนี้ครับเดิมทีเนี่ยกำหนดวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด
ค่ะ
มกราคมนะครับ ซึ่งจะมีการแข่งขันพิธีเปิดในวันที่ สิบ ครับเวลาประมาณบ่ายสองโมงที่ยิม สี่พัน ที่นั่งสะพานหินครับ
ค่ะ
ทุกวันนะครับเปิดวันที่ สิบ แข่งขันวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และวันที่ สิบห้าเนี่ยมีการพักหนึ่งวันนะครับแล้วก็ไปปิดอีกทีวันที่
ค่ะ
สิบหก ครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าอยากจะทราบตารางการแข่งขันทั้งหมดจะติดต่อได้ที่ไหนยังไงอะคะอืมวันไหนมี
อืมตารางการแข่งขันผมเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยทางคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันคงจะเตรียมไว้นะครับ
ค่ะ
ไปขอรับได้ที่
ที่ส
สำนักงานผมก็ได้ครับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยส่วนหนึ่งแล้วก็บริเวณหน้างานก็คือ
ค่ะ ค่ะ
บริเวณพิธีเปิดก็คือยิม สี่พัน ที่นั่งครับ
ค่ะเมื่อสักครู่ตอนต้นรายการเนื่องจากทีมงานนะคะของเราฝ่ายเทคนิคก็มีทั้งภาพมีทั้งเสียงผู้ชมก็เลยสงสัยว่าแบบคือเวลาดูแล้วมีเพลงประกอบแล้วมันคึกคักค่ะก็เลยถามว่าเวลาชมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเพลงประกอบหรือเปล่าในการแข่งขัน
อ๋อครับ
อืม
ถ้าเป็นศิลปพื้นบ้านนะครับเพื่อความสนุกตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยจะมีมีปีคล้ายคล้ายกับปีมวยไทยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าในกีฬานี้เนี่ย จะไม่มีเสียงเพลงครับ
ตอนตอนที่เราไปชมการแข่งขันครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะไม่มีเสียงเพลงเนื่องจากเป็นมันเป็นกีฬา
มันไม่ใช่โชว์ใช่ไหมคะมันเป็นไง
พอเป็นสู่กีฬาใช่ครับ พอเป็นกีฬาสากลเนี่ยกีฬาต่อสู้เขาเขาพยายามจะตัดเสียงออกไปเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของการตัดสินเรื่องของการ
ค่ะ อืม
ให้คะแนนหรืออะไรหลายๆอย่างมันมันจะจะมีปัญหาตามมาก็เลยตัดออกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่มี
คืออย่างอย่างอย่างสมาคมปัญจศีลัตนะคะก็ส่วนหนึ่งนะคะของของศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตก็ส่วนหนึ่งเรามีส่วนช่วยส่งเสริมการจัดงานแข่งขันระดับโลกครั้งนี้ที่มาจัดที่ภูเก็ตยังไงบ้างอะคะ
อืมผมผมเรียนอย่างนี้ครับ
อย่างอย่างของภูเก็ตเราทำอะไรบ้าง
เอ่อผมต้องต้องต้องเรียนโดยโดยเนื้องานก่อนนะครับว่า
ค่ะ
สมาคมปัญจศีลัตที่ลงท้ายด้วยคำว่าแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยก็ดีนะครับเอ่อมันจะ
ค่ะ ค่ะ
under under ก็คืออยู่ภายใต้การการกำกับดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการที่ทางสมาคมปัญจศีลัตแห่งประเทศไทยเนี่ยมาเลือกจังหวัดภูเก็ตในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยสุดก็การต่อยอดในเรื่องของน้องๆเยาวชนในจังหวัดภูเก็ตนะครับที่มีการฝึกฝนอยู่แล้วเนี่ยได้ต่อยอดนักกีฬาขึ้นมาครับ
ค่ะของสมาคมต้องต้องเป็นแม่งานใหญ่เลยใช่ไหมคะ <laughs> ทำอะไรยังไงบ้างคะก็ของของของทางสมาคม อ่ะ
ในส่วนของสมาคมนะฮะขอนำเรียนว่าเราดำเนินการนะครับตั้งเตรียมการมานะครับแรกเริ่มนะครับประมาณหกเดือน
ค่ะ ค่ะ
อ่านะแล้วก็มีการประชุมสหพันธ์สหพันธ์เขาเลือกมาภูเก็ตนะครับว่าเนื่องจากภูเก็ตเป็นเป็นสถานที่ที่ ทางชาติเขายอมรับนะครับในเรื่องของทุกทุกอย่างนะฮะในเรื่องของทางเศรษฐกิจในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของนั้นแต่ในเรื่องในเรื่องของการสนับสนุนนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะให้ความกรุณาสมาคมมากนะในส่วนของท่านผอ.วิรัตนะฮะ
ค่ะให้อำนวยความสะดวกนะคะ
ท่านผู้ว่า นำทุกทุกสิ่งทุกอย่างฮะเนื่องเนื่องจากเม็ดเงินนะพูดตรงว่าเม็ดเงินมันน้อยที่สมาคมเราได้รับเป็นสมาคมที่เป็นกีฬาที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ
ค่ะ อาจจะไม่แพร่หลายมากนักค่ะ
ไม่ไม่ ไม่มีใครรู้จักแล้วเราก็พยายามเพิ่มพยายามบูมนะครับและสิ่งที่เอาเอาแหล่งท่องเที่ยวเอาเอาของดีของภูเก็ตมาช่วยเสริมด้านกีฬาปัญจศีลัตนะครับนะครับนั่นครับ
ค่ะ อย่างการแข่งขันที่จัดขึ้นที่โรงยิม สี่พัน ที่นั่งนะคะซึ่งสถานที่ค่อนข้างกว้างขวาง นะคะเวลาแข่งคืออาจจะไปติดตามรายละเอียดที่นั่นก็ได้ว่าวันไหนแข่งเวลาเข้าไปชมอะค่ะนะคะมีมีเทคนิคบอกไหมคะว่าแบบเวลาชมชมหรือเชียร์เนี่ยดูยังไงหรือหรือชมยังไงเชียร์ยังไงมันอาจจะไม่เหมือนศิลปะป้องกันตัวอย่างอื่นนะคะหรือมวยที่มีเฮอย่างเงี้ย <laughs> ที่ท่านผอบอกมันมันจะชมไม่เหมือนกับศิลปะอย่างอื่นเวลาชมหรือเชียร์จะชมยังไงคะ สังเกตยังไงดูยังไง
จริงๆแล้วกีฬากีฬาการต่อสู้เนี่ยถ้าเราถ้าเราพูดแบบคนไทยๆนะครับก็คือเป็นกีฬาที่สนองตัณหาดิบของมนุษย์นะครับ
ค่ะ
คือธรรมชาติของคนถ้าดูกีฬาดูดูไก่ชนไหมครับไก่ชนคนก็เฮวัวชนคนก็เฮ
ค่ะ อ๋อ
มวยก็เหมือนกัน
ค่ะ
กีฬาต่อสู้ทุกชนิดเลยมันคล้ายๆกันคนเชียร์ก็คือจะจะมีทั้งตบมือทั้งเสียง
ค่ะ
เฮเสียงฮาเพื่อความสะใจของตัวเองเมื่อนักกีฬาของตัวเองเนี่ยทำคู่ต่อสู้ได้คล้ายๆกันนะครับก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นซีเรียสอะไรไม่เหมือนกับเทนนิสนะครับเทนนิสตบมืออย่างเดียวส่งเสียงไม่มีสนุกเกอร์
ค่ะ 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 อันนี้ส่งเสียงได้ไม่ได้มีผลต่อนักกีฬานะคะ
ได้ครับได้ได้ครับสนุกสนานปล่อยอารมณ์ได้เต็มที่เลยครับ
เต็มที่เลย
ครับ
นะคะอย่างนั้นมาอยู่บ้านเราเราก็ต้องช่วยกันเชียร์นักกีฬาไทย
ครับ
แต่
เยอะๆนักกีฬาบ้านเรามีน่าลุ้นแค่ไหนยังไงคะ
เอาเอาไหนๆในภูเก็ต
เอาภูเก็ตก่อนเอาภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ตผมเข้าใจว่าน่าจะมีส่วนนะครับที่ที่ที่ไปคว้าเหรียญรางวัลมาครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คงมีโอกาสได้เข้าร่วมนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะทะลุถึงเข้าชิงหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
นี่มันอยู่ที่ที่ตัวนักกีฬาเองนะครับ
ค่ะ
ผมเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ครับ ปัญจศีลัตเนี่ยมันจะมีอยู่สองอีเวนต์ก็คือสองรายการ ประเภทรำกับต่อสู้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะอ๋อมีมีแยกแยกประเภท
มี แยกประเภทรำก็รำไปนะครับส่วนต่อสู้ก็มีอีกรายการหนึ่งนะครับน่าจะใช่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมเสริมเสริมพอนิดนึงครับอ่าอ่าปัญจศีลัตเนี่ย
ค่ะ
มันถ้าแบ่งแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเรียกชื่อเนี่ยเขาจะเรียกออกเป็นเป็นเป็นสี่สี่กลุ่ม
อืม
ค่ะ
คือกลุ่มที่หนึ่งคือการการต่อสู้นะการต่อสู้ก็คือภาษาอังกฤษใช้คำว่าแมตช์
ค่ะ ค่ะ
หมายถึงว่าเอาเอาคนสองคนมาต่อสู้กันเหมือนกับครับ
มาสู้กันเลยอืม
ใครแพ้ใครชนะดูจากดูจากคะแนน
ค่ะ
อันที่สองก็คือประเภท ซิงเกิลหรือว่าครับประเทศไทยเนี่ยเราใช้คำว่าเดี่ยวปัญจักลีลาเพื่อชื่อมันเพราะขึ้น
สิ่ง ค่ะ เหมือนไล่ลำอย่างนี้เหรอคะ
มัน ใช่ครับเมื่อก่อนเราเรียกไล่รำแต่เดี๋ยวเราใช้เดี่ยวปัญจักลีลา
ค่ะ ค่ะ
คือเอาคนคนเดียวเนี่ยมาแสดงหนึ่งร้อยกระบวนท่าในสามนาทีใครแสดงได้ถูกต้องมีความแม่นยำสวยงามมีความแข็งแรงใบหน้ายิ้มแย้มผสมผสานกับการแสดง
ค่ะ
ได้ดีกว่าก็ชนะไป
อันนี้หมายถึงดูที่ลีลาเลยดูเหมือน
ใช่ครับดูลีลาใช่ครับ acting ดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อดูระยางที่มันแสดงไว้เหมือนกับ
acting เลยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
การแสดงยิมยิมนาสติกอะไรแบบนี้ครับแล้วประเภทที่สามก็คือการดาการดาคือการการต่อสู้ของคนสองคนเป็นการแสดงเหมือนเมื่อกี้ในที่ที่ให้ใช่ครับ
ค่ะ คือ ค่ะ ที่ได้ได้ชมไปค่ะ
อันนั้นเป็นการแสดงเป็นเป็นการแข่งขันคล้ายกับกระบี่กระบองเมืองไทย
ค่ะ
นะครับก็คือเอาสองคนมาต่อสู้กันภายในเวลาสามนาทีใคร
แต่เป็นกึ่งการแสดงค่ะ
ใช่ครับต้องสมจริงสมจัง
ค่ะ
ถ้าจะฟันที่ศีรษะนี่ต้องฟันไปแรงๆจริงๆไม่ใช่ไปค่อยอะไรแบบนี้เขาก็จะดูความสมบูรณ์เหมือนกระบี่กระบองก็ได้แชมป์ไปนะครับส่วน
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
สุดท้าย
สุดท้าย
ก็คือรือกู รือรือกูหรือว่าประเภททีม
คือ ค่ะ
รือกูเนี่ย เป็นภาษามาลายูนะครับ
ค่ะ
ส่วนทีมนี่เป็นภาษาอังกฤษประเทศไทยเรียกว่า ประเภททีมปัญจักลีลา
ค่ะ
จะมีนักกีฬาสามคนมาร่ายรำมาแสดง
ค่ะ
ใช้ทักษะของกีฬาปัญจักสีลัตเนี่ยภายในเวลาสามนาทีอย่างพร้อม
สามคนนี่คือทีมเดียวกัน
ใช่ครับต้องพร้อมกันเลย
ทีมเดียว
ค่ะ
ลักษณะเหมือนระบำใต้น้ำครับ ถ้าใครทำได้พร้อมกันมากกว่าสวยงามกว่าแข็งแรงกว่า
ค่ะ
เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันเลยสามคนนี้ต้องเป็นคนคนเดียวกันก็จะเป็นผู้ชนะไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ มีหลายประเภท อันนี้คือทั้งหมดนี้ทั้งสี่อย่างจะมีการแข่งขันในครั้งนี้ที่ภูเก็ต
ใช่ครับมีการแข่งขัน
ทั้งชายทั้งหญิงอย่างนี้ค่ะ
ทั้งชายและหญิงครับ
ค่ะ อ่า มาถึงคำถามให้ได้ร่วมสนุกกันนะคะ ถ้าใครอยากได้ เอ๊ะ เจ้าตัวนี้มีขายไหมคะ มีจำหน่ายไหม
มี มีใช่ไหมครับ
มีจำหน่าย
มีจำหน่ายถ้าใครที่ไปชมที่ อ่า
ยิมสี่พันที่นั่ง
โรงยิมสี่พัน ที่นั่งก็
ครับ
ก็ไป ไปซื้อหาได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยรายการของเรานะคะ แขกรับเชิญทั้งสามท่านเอามาแจก สองตัวด้วยกัน จริงเขาจะให้มากกว่านี้แต่ดิยาไม่ให้ <laughs> ให้สองตัวนะคะ สองตัวผู้โชคดีคำถามแรกถามว่าการแข่งขันปันจักสีลัตชิงแชมป์โลกครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ส่งมาที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะคะ ผู้โชคดีนะคะ โทรมาที่ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะคะ ขออนุญาตถามว่าการแข่งขันปันจักสีลัตชิงแชมป์โลกครั้งนี้เนี่ยครั้งที่เท่าไหร่ มีใบ้ไหมคะ ใบ้ดีไหมคะ <laughs> ใบ้ไหม ใบ้ว่า
เลขสองหลัก
เลขสองหลัก อ่า
อ่าครับ
บอกใบ้ว่าเป็นเลขสองหลัก สองหลัก อ่า มีใบ้เพิ่มไหมคะ
ไม่ไม่เพิ่มนะครับ
ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง ใบ้เพิ่มว่า
ไม่เพิ่มเอ่อการแข่งเราเคยจัดที่เมืองไทยมาสองครั้งครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นครั้งที่สิบห้าจัดที่เชียงรายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครั้งล่าสุดที่เราจัดคือครั้งที่สิบห้า
ที่ในเมืองไทยนะครับ
แสดงว่าต้องมากกว่าสิบห้า นะคะ เพราะว่าเคยจัดมาแล้วที่เมืองไทยที่เชียงรายคือครั้งที่สิบห้า
ใช่ครับ
ครั้งนี้คือครั้งที่เท่าไหร่คะ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง จริงๆไม่ยากเนาะ ถ้าหากว่าแต่บังเอิญว่าที่เรานั่งพูดกันมาเรายังไม่เคยคุยเรื่องตัวเลขตัวนี้เลยนะคะ
มาแล้ว
มาแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ คุณอะไรคะ ฮัลโหล
โห
ฮัลโหล ต้อง ต้องปิดเสียงทางทีวีนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
คุณ คุณอะไรคะ
ครั้งที่สิบหกค่ะ
ครั้งที่สิบหก ถูกไหมคะ คุณนักรบถูกไหมคะ ถูกต้องคุณอะไรคะ
ถูกต้องครับ
นิ่มค่ะ
คุณนิ่มนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตรับสายคุณนิ่มแป๊บหนึ่ง คุณนิ่มขอหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ ศูนย์ ศูนย์อะไรนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม จุดจุดนะคะ ค่ะ ศูนย์ แป เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ห้าสามจุดจุดนะคะคุณนี่มารับได้ที่ Idea ที วี แปด นะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ค่ะยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ อ่าอันนี้ตัวแรกออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ขออีกตัวได้ไหมคะเดี๋ยวขอเคลียร์สายนิดนึงอ่ะ อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายง่ายมากถามว่าเราไม่ถามเกี่ยวกับแมสคอตตัวนี้ <laughs> เราถามว่าการแข่งขันปันจักสีลัตชิงแชมป์โลกครั้งที่สิบหกนี้จัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตจัดที่ไหนของจังหวัดภูเก็ตค่ะนะจัดที่ไหนของจังหวัดภูเก็ต ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะคะจัดตรงไหนของจังหวัดภูเก็ตนะเพราะว่าถ้าตอบว่าจัดที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยรับรองว่า ถูกอยู่แล้วว่าจัดที่ภูเก็ตแต่ว่าตรงไหนของภูเก็ต สวัสดีค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ น่าหลุดไปแล้วเรียบร้อยคำถามข้อนี้ง่ายมากนะคะจัดที่ไหนของจังหวัดภูเก็ตจะใบ้ไหมคะ
เออคงไม่ใบง่ายเกินครับ
เราไม่ใบ้นะง่ายมาก
ง่ายเกินครับ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้องปิดเสียงทีวีนิดนึงนะคะ ตอบว่าอะไรคะ ฮัลโหล
สะพานหินครับ
ตัด ฮัลโหลจัดที่ไหนนะคะ
สะพานหินครับ
ตรงไหนอะสะพานหิน <laughs> ตรงไหนของสะพานหินคะโรงยิมไหนเอ่ย
สนามกีฬาสะพานหินครับ
นี่ให้ไหมให้ไหมให้ไหม
ไม่ถูกยังไม่ถูกไม่ให้
ไม่ได้เหรอ
มันมันต้องระบุที่พื้นที่
ยังไม่คมยังไม่คม
มันคือตรงนั้นเนี่ยมันมีสนามกีฬาอยู่หลายสนามค่ะสนามไหนคะ
ครับ
สนามแข่งฟุตซอลนั่นไหม
นะ
อืม
สนามฟุตซอลหรือเปล่าคะ
อืมสนามฟุตซอลคงไม่ถูกครับ
ไม่ถูกนะคะไม่ถูกค่ะ
ต้องตอบให้ตรงนะฮะตอบตอบให้ตรง
เอาขออนุญาตวางสายนะคะ วางหรือยังคะ มา เกือบถูกใช่ไหมคะเกือบอยู่ใกล้ๆกันเกือบถูกสวัสดีค่ะ
เกือบเกือบครับ
ฮัลโหลผอ.บอกไม่ให้ต้องตอบให้ตรงเป๊ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ยังอยู่ไหมคะ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอบว่าที่ไหนคะ ฮัลโหล ตอบ
เรื่องใหม่สีบรรจุพันสี่พันที่นั่งครับ
โอเค โอเค
โทษที
ครับ
นะคะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ คุณเฉลิมนะคะคุณเฉลิมหมายเลขโทรศัพท์อะไรคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก จุดๆนะคะคุณเฉลิม ค่ะมามารับของรางวัลได้ที่ Idea ที วี ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็มายืนยันหมายเลขโทรศัพท์ให้ตรงกันนะคะ ค่ะยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ง่ายมากใช่ไหมคะ <laughs> ส่วนคุณผู้ชมผู้โชคดีที่บอกว่ามารับที่ ไอเดีย ที วี แต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวโทรเข้ามาถามหลังไมค์แล้วกันนะคะว่า ไอเดีย ที วี อยู่ตรงไหนสุดท้ายค่ะท้ายสุดในรายการนี้นะคะหลังจากเราได้ผู้โชคดีแล้วสองท่านได้แมสคอตแล้วทั้งสามท่านนะคะวันนี้มานั่งอยู่ในรายการแล้วอยากจะบอกถึงอะไรคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมในช่วงท้ายรายการค่ะแล้วแต่แต่ละท่านจะฝากเรื่องอะไรนะคะท่านผอ.คะ
ครับผมก็ฝากพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ ในฐานะที่จังหวัดภูเก็ตเราได้มีโอกาสต้อนรับนักกีฬาจากเกือบ สี่สิบ ประเทศนะครับทั่วโลกเนี่ยมาร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอขอให้พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตเราให้การต้อนรับนะครับให้คำแนะนำและก็ เชิญชวนมาชมนะครับในวันที่ สิบ ซึ่งจะเป็นพิธีเปิดที่ยิม สี่พัน ที่นั่ง
ค่ะ
เราไม่เก็บค่าผ่านประตูนะครับ จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปครับ
ค่ะเห็นบอกว่าท่านรองนายกมาในพิธีเปิด
จริงๆ ครั้งแรกเนี่ยเรียนเชิญท่านท่านรองนายกประวิตรชัยสุวรรณมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ของคุณนรบจะฝากอะไรคะ
ครับผมก็คงเป็นเรื่องของ นโยบายของท่านนายกสมาคมนะครับคือท่านภาณุ
ค่ะ
ไทยรัตน์เป็นแนวการการคิดของท่านท่าน ต้องการที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับ สมาคมปัญจศีลัตและก็ สมาคมทุกสมาคมทั่วประเทศและพร้อมที่จะผลักดันกีฬานี้ไปสู่กีฬามวลมนุษยชาติคือกีฬาโอลิมปิก
ค่ะ
เพราะในสี่ปีข้างหน้ามีแน่นอนแล้วครับกีฬาเอเชียนเกมนะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่กีฬานี้ได้เข้ามาสู่จังหวัดภูเก็ตผมอยากจะสร้างความซึมซับให้กับน้องๆอยากให้ไปดูให้ได้ไปชมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ภูเก็ตเนี่ยเป็นเป็นดินเป็นดินแดนที่มีนักกีฬาที่เก่งโดยเฉพาะมวยไทยค่อนข้างค่อนข้างจะมาก
ค่ะ ค่ะ
นักมวยเนี่ยสามารถถ่ายโยงมาเป็นนักกีฬาที่ดีในกีฬานี้ได้นะครับเพราะมีความแข็งแรงมีความพร้อมก็ฝากน้องๆไว้ว่า
ค่ะ
ถ้า เอากีฬานี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนักกีฬา ในเมืองไทยยังน้อยอยู่ยังมีโอกาสนะครับก็ให้มามาเล่นมามาฝึกทักษะอย่างน้อยก็ใช้ในการออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติดนะครับฝึกเพื่อการแสดงไปโชว์ได้และที่สำคัญคือใช้ในการป้องกันตัวในชีวิตประจำวันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะรุ่นนี้แล้วไปเริ่มเล่นได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้สบายเลยครับเพราะ
<laughs> เมื่อกี้คุณนักรบแอบสอนหลัง
ครับ
หลังไมค์นิดนึงนะคะ คุณวิทยาฝากเรื่องอะไรคะ
ครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตนะฮะผมคิดว่านะฮะในการชมเกมครั้งนี้นะสมาคมปัญจศีลัตนะฮะจะมีของ จับฉลากให้ทุกวันนะฮะ
ค่ะ
นะอาจจะเป็นผมคิดว่าในสมาคมเป็นตู้เย็นวันห้าเครื่องนะฮะอยากอยากจะเชิญแฟนแฟน
โห ที่ในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยนะคะไปชมแล้วได้โชคกลับด้วย
ครับ ครับผมครับผม ครับผมจาก
ตู้เย็นขนาด
คณะ
ใหญ่ด้วย
ครับห้าเครื่อง
เป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
เลยอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนจังหวัดภูเก็ต
อ๋อ โอ้โห พอ เขามีแบบว่า
รางวัลใหญ่
เนาะ
ตู้เย็นก็ถือว่าใหญ่
รางวัล
ครับ
ค่ะโอ้โหมีรางวัลแจกด้วยนะคะ
ทุกวันวันละห้า
วันละห้าเครื่องครับชมฟรีนะครับ
ทุกวันวันละห้า
ครับ
เวลาไปชมไปชมฟรีแล้วแถมมีรางวัลลุ้นกลับบ้านได้ด้วย
ชมฟรี ครับ ครับผม
นะคะและที่สำคัญเป็นกีฬาที่บอกว่าสวยงามด้วยสนุกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่าน
ครับครับ
ครับ
ที่มาร่วมในรายการ Niya Talk หมดเวลาของ Niya Talk แล้วค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งคุณนิ่มและคุณเฉลิมอย่าลืมติดต่อรับของรางวัลได้ที่ ideatv8 นะคะนกนิตยาและแขกรับเชิญทั้งสามท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ครับ